สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งครับในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางไต้หวันนะครับไต้หวันไต้หวันประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ เมื่อวานไต้หวันเจาะ แปดศูนย์ศูนย์แปด เนาะส่งท้ายลุ้นกันครับสำหรับไต้หวันชอบตามไม่ชอบผ่านครับเข้ามารับชมกันก่อนได้ครับโอเคครับ ไต้หวันไต้หวันไต้หวัน ไต้หวันวันที่ ยี่สิบแปด ไต้หวันออกผลเที่ยง สามสิบสี่ นาทีนะครับไต้หวันเด่นสุดศูนย์ครับ รองเก้าครับผมเน้นไม่ที่ศูนย์ครับ หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ครับ แล้วก็แถมเบิ้ลครับ ศูนย์ศูนย์ เก้าเก้า เนาะใครไม่ชอบแถมก็ช่วยไม่ได้ครับพอดีผมชอบแถมครับ <laughs> ร้อยหลักร้อยหลักร้อย หลักร้อยไม่แปดไม่ไม่เก้าไม่เก้าก็ยังศูนย์เหมือนเดิมโอเคเอาตัวรองมาใส่หลักร้อยครับ มัดเก้าเข้าไปครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ทะลึ่งหมาหกเลยนะ <laughs> โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับไต้หวันเนาะชอบรูดชอบเจาะพิจารณาดูครับสมมติว่าผมว่าศูนย์สวยครับ แต่เขาจะสวยกับผมหรือเปล่าไม่ทราบได้นะ มาลุ้นกันครับท่านใดเพิ่งเข้ามากดติดตามดูทั้งคลิปนะครับและกรณีมีโฆษณาครับรบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับด้วยความปรารถนาดีครับพิจารณาดีๆก่อนที่จะตามนะครับขอให้ส่งท้ายไต้หวันสวยงามตามท้องเรื่องครับ นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับรวยๆครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อๆไปครับแต่ก็ต้องพูดยื้อๆหน่อยฮะสักสองนาทีครับเพราะว่า เกิดไม่ถึงสองนาทีโฆษณาไม่ค่อยเข้า <laughs> ทนฟังหน่อยแล้วกันเนาะทนฟังหน่อยแล้วกันอีกแค่สิบวินาทีห้าวินาที สี่วินาทีสามวินาทีสองวินาทีศูนย์ขอบคุณมากครับรวยๆทุกท่านครับ